วันนี้แม่บ้านจะพาทำฮือก้วยเห็ดค่ะ จะใส่ก๋วยเตี๋ยว ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานเล่นเปล่าๆ ก็อร่อยค่ะ ทำจากเห็ดก็อร่อยไม่แพ้เนื้อปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำค่ะ วัตถุดิบก็มีตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ ถ้าจดไม่ทันก็แชร์คลิปเก็บไว้ดูได้ นำเห็ดออรินจิมาหั่นนะคะ หั่นก่อนเพื่อจะให้ปั่นง่าย หั่นเสร็จแล้วนำมาเทลงอ่างผสม ใส่แป้งมัน ผงฟู น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เกลือ กระเทียมสับละเอียดค่ะ พริกไทยป่น ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ ผสมให้เข้ากันดีสักหน่อย ผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วเราจะนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ จะใช้เครื่องปั่นแบบไหนก็ได้นะคะ ให้กำลังวัตต์สูงสักหน่อยจะได้ปั่นละเอียดและเนื้อเนียนเหนียว เนี่ยค่ะ แม่บ้านใช้แบบมือถือนะคะ ปั่นได้ดีทีเดียวค่ะ เหนียวหนึบเลย ถ้าเราปั่นไม่เหนียวไม่ละเอียดหนึบนะคะ เวลานึ่งเขาก็จะแยกตัวออกจากกัน ใส่ต้นหอมซอยค่ะ ผสมให้เข้ากันดีสักหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลย พิมพ์หรือภาชนะที่จะใส่นึ่งต้องทาน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อจะไม่ติดพิมพ์ นำฟอยล์แบบนี้นะคะ หรือว่าสิ่งอื่นก็ได้ที่ปิดไม่ให้น้ำหยดลงไป นำขึ้นนึ่งค่ะ ประมาณ 30 นาที เวลาตักใส่พิมพ์ก็อย่าให้หนาหรือบางเกินไปค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ ค่อยๆเปิดนะคะ ร้อนมาก เราต้องปล่อยให้เขาเย็นตัว และเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ ถึงจะตัดได้ แม่บ้านนำไปเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาให้เซ็ตตัวเร็วขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดได้แล้วนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆ ตัดเป็นชิ้นแบบเต้าหู้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เด้งๆ นุ่มๆ เราสามารถหั่นแล้วเก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทำอาหารได้ เดี๋ยวแม่บ้านจะนำไปใส่ก๋วยเตี๋ยว ส่วนใครจะทานเล่นเปล่าๆ หรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ ลวกเส้นค่ะ เป็นวุ้นเส้น โรยด้วยกระเทียมเจียว หอมๆเลยนะคะ ลวกถั่วงอก ตามชอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำฮือก้วยของเรานะคะ มาใส่ตามชอบ หมูสับค่ะ หมูสับรวน แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ ซีอิ๊วดำ โรยด้วยต้นหอมซอย ใบขึ้นฉ่าย แม่บ้านทำก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆเลยนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ ตามชอบเลย หอมมาก ไม่ได้ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ ใช้วุ้นเส้นแทน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ฮือก้วยจากเห็ด อร่อยไม่แพ้เนื้อปลาค่ะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ